สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เดอะใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้วันนี้ก็กลับมาพบกับตากันอีกเช่นเคยกับการรายงานข่าวของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันในวันนี้เลยนะ สื่อยันสเปอร์ไม่ลดราคาแฮร์รี่เคนเด็ดขาด เรือขวางสองแข้งบราซิลเล่นทีมชาติ รวมไปถึงซิตี้เพิ่งปล่อยยืมตัวดาวรุ่งอีกหนึ่งคนก็คือมอร์แกนโรเจอร์สนั่นเองนะครับ รวมไปถึงวันนี้มาอัปเดตเรื่องของดูซานวลาโควิชล่าสุดกันด้วย นี่ก็เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ตะได้นำมาเสนอแล้วก็นำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้ฟังกันในวันนี้นั่นเอง ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีให้ตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของแฮร์รี่เคนคนเดิมนะ ก็เป็นจากฟากฝั่งของทางสื่ออย่าง The Telegraph นะ โดยแมตต์ลอก็เป็นนักข่าวเรียกว่า tier หนึ่งสายเชลซี แล้วก็ สโมสรที่อยู่ในลอนดอนนะเขาก็จะรายงานบ่อย เป็นเป็นนักข่าวสายลอนดอนสายกรุงลอนดอน แล้วก็มักจะรายงานข่าว ฝั่งเชลซีซะส่วนมากนั่นเองนะสำหรับนักข่าวคนนี้นะ โดยวันนี้เขาได้รายงานเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับว่าดานิเอล เลวีเนี่ยประธานสโมสรของท็อตแนมฮอสเปอร์จะไม่กดดันในการถูกบังคับให้ขายแฮร์รี่เคนให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ นี้นะที่ก็คือจะจบสิ้นสุดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เนี่ยในวันอังคารหน้านั่นเองนะครับเขาก็จะไม่กดดันอะไรต่างๆว่าไม่ว่าจะมีกระแสว่าโอ๊ยต้องปล่อยแฮร์รี่เคนนะเพราะว่าเห็นแก่อนาคตของนักเตะก็คือเขาจะไม่กดดันในเรื่องต่างๆและจะไม่ไม่พยายามที่จะต้องขายแฮร์รี่เคนออกไปนั่นเอง โดยแมตต์ลอได้รายงานว่านะครับผมซิตี้นั้นคาดหวังที่จะใช้ความพยายามอีกครั้งในการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนก่อนที่ตลาด นักเตะจะปิดตัวลงนะครับผมในวันอังคารหน้านั่นเองนะ แล้วก็ทางเลวี่จะไม่ลดค่าตัวของแฮร์รี่เคนตามกระแสกดดันใดๆที่มีเกี่ยวกับกองหน้ารายนี้นั่นเองแหล่งข่าวเชื่อว่าเลวี่สามารถปฏิเสธการเสนอราคาที่เกือบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับแฮร์รี่เคนได้แม้ว่าตัวเลขดังกล่าวก่อนหน้านี้จะเคยถูกเสนอเป็นราคาของนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้แล้วนะครับเลวี่มองว่าไม่มีเวลามากพอที่จะหาคนมาแทนในตำแหน่งของแฮร์รี่เคนหากเสียให้กับซิตี้ไปนั่นเองนะก็คือ ในรอบล่าสุดเนี้ยในสัปดาห์นี้ถ้าซิตี้จะเสนอราคา ใกล้ๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยเลวี่เนี่ยอาจจะ ปัดทันทีนะก็คือไม่ไม่ไม่สนใจไม่ใยดีอะไรเลยนะเนื่องจากเขาต้องการจะเก็บ แฮร์รี่เคนเอาไว้เนื่องจากเขามองว่าเขาหาตัวแทนของแฮร์รี่เคน ไม่ทันนั่นเองนะครับแล้วก็หากซิตี้ล้มเหลวในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนนั้น ซิตี้อาจจะต้องเผชิญกับ ทางเลือกที่จะไม่เซ็นกองหน้าเข้ามานะครับผมในตลาดซัมเมอร์นี้รวมไปถึงอาจจะต้องพิจารณาพิจารณาทางเลือกอื่นสำหรับดิวกองหน้าด้วยนั่นเองนะโดยตอนนี้ก็มีกระแสว่าอาจจะเบนเป้าใช่ไหมไปทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมอาจจะไปให้ความสนใจในช่วงตลาดหน้าหนาวก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าก็ได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะแล้วก็แมตต์ลอก็ได้เขียนเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทางเคนเนี่ยจะอยู่ในสถานะพร้อมย้ายมากกว่านี้เนี่ยในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าถ้าหากซิตี้ยังมีความสนใจแต่ว่านักเตะเองตัวเคนเองเนี่ยก็คิดว่า เขากลัว ว่าแมนซิตี้นั้นจะไม่ยื่นเสนอข้อเสนอมาซื้อเขาอีกแล้วถ้าหากว่าแมนซิตี้พลาดการคว้าตัวเขาในตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับเพราะว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยแฮร์รี่เคนก็จะเหลือสัญญาแค่สองปีใช่ไหมรวมไปถึงอายุเขาจะเยอะขึ้นยี่สิบเก้านะ ก็ทำให้ค่าตัวเนี่ยมันต้องลดลงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าซิตี้อาจจะไม่สนใจแล้วก็ได้เพราะว่า อายุก็มากขึ้นใช่ไหม การใช้งานมันก็น้อยลงนะครับผมก็อาจจะเอาเงิน ที่จะลงทุนเนี่ยไปลงทุนกับกองหน้ารายอื่นที่มีอายุการใช้งานที่น้อยกว่าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หรือว่า ดูซานวลาโควิกที่เป็นข่าวอยู่ณขณะนี้ นะครับผมนี่ก็เป็นการรายงานจากแมตต์ลอล่าสุดนั่นเองนะครับต่อมาเป็นอีกหนึ่งการรายงานจากฟากฝั่งของทางสื่ออย่าง Daily Mail นะโดยแซมมี่แซมมี่ม็อกเบลนะครับผมก็ได้รายงานเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนด้วยว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกภายในสเปอร์นะครับผมคือการย้ายตัวของแฮร์รี่เคนตอนนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับโดยแดนนี่เลวี่นั้นมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะปัดทุกการเจรจาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าแฮร์รี่เคนจะปรารถนาที่จะเข้าร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามซึ่งคาดว่าซิตี้จะยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งสุดท้ายภายในสัปดาห์นี้นั่นเองนี่ก็เป็นการรายงานอีกฝากฝั่งหนึ่งของทางสื่ออย่าง Daily Mail นะครับผมเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือสื่อเนี่ยตีไปในทิศทางเดียวกันก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยซิตี้จะยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายเป็นรอบสุดท้ายครั้งใหม่นะครับผมให้กับสเปอร์ได้พิจารณาก็ต้องมารอดูว่าสเปอร์จะตอบรับข้อเสนอครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมนะครับผม ต่อมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับผมผมไปเจอมาใน Twitter นะมันเป็น Account ใน Twitter หนึ่ง ได้พิมพ์ว่าเอ่อ แฮร์รี่เคนเนี่ยกำลังจะย้ายบ้าน วันพรุ่งนี้นะเขาเขาเขียนไว้เมื่อวานนะก็คือ อ๋อวันนี้เลยนะครับช่วงตีหนึ่งแต่ว่าก็คือเป็นตอนกลางคืนของของประเทศเราอะนะคือเขาเขาได้ทวิตว่า แฮร์รี่เคนกำลังจะย้ายบ้านในวันพรุ่งนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนฉันทำงานให้กับบริษัทรื้อถอนในลอนดอน และเขาขอให้บริษัทของฉันเนี่ยย้ายบ้านเขาคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมั้ง นะครับก็คนที่ทวิตอันนี้ก็เขียนไว้ประมาณนี้นะโดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ แซมลีมาตอบครับผมแซมลีนักข่าวเทียหนึ่งของเรามาตอบเรื่องนี้ว่าเคนเนี่ยกำลังซื้อบ้าน อีกหนึ่งหลังนะเป็นบ้านใหม่ที่อื่นในลอนดอนนี่แหละไม่ได้ย้ายไปที่ไหน แต่ว่าเขาเนี่ยจำชื่อพื้นที่นั้นไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่ามันอยู่ใกล้ๆสนามกอล์ฟแห่งใหญ่นั่นเองนะก็คือ แซมลีมาตอบ คำถามเพื่อเป็นการกลบกระแสว่าเอ๊ะ เคนจะย้ายบ้านเนี่ยย้ายไปแมนเชสเตอร์หรือเปล่าเกิดการโยกย้ายถ่ายตัวขึ้นในตลาดนักเตะหรือเปล่านะครับก็แซมลีได้มาตอบชัดแล้วว่าเคนไม่ได้ย้ายไปแมนเชสเตอร์นะครับบ้านไม่ได้ย้ายไปที่เมืองอื่นแต่ว่าก็อยู่ในลอนดอนนี่แหละเป็นบ้านใหม่นะก็อาจจะ ย้ายไปอยู่ใกล้ๆสนามกอล์ฟเพราะว่าเคนอาจจะชอบเล่นกอล์ฟก็เป็นได้นะ เพราะว่าเพื่อนร่วมสโมสร เอ่อที่มายืมตัวฤดูกาลที่แล้วอย่างแกเรตเบลใช่ไหมก็ชอบตีกอล์ฟเหมือนกันหลายๆคนเรียกว่าโปรเบลนะครับผม <laughs> โอเคข้ามเรื่องของแฮร์รี่เคนไปต่อมาเป็นเรื่องของกองหน้า อีกหนึ่งคนนะครับผมก็เป็นเรื่องของดูซานวลาโควิชที่มีข่าวกับเรามาตลอดอาทิตย์ที่แล้วนะ แล้วก็ลากยาวมาจนถึงต้นสัปดาห์นี้นั่นเองตอนนี้ก็มีสองฝั่งสองนักข่าวที่ยังให้ความเห็นอาจจะขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับก็ไปเริ่มเลยกันที่คนแรกอย่างที่ผมได้รายงานไป ในเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วเรื่องของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมเขาก็ได้บอกว่า เอ่อเรื่องของวลาโควิชตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่ได้สนใจดูซานวลาโควิชด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการรายงานมาจากฝากฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่นะเขายืนยันว่าไอ้ข้อเสนอแปดสิบล้านยูโรที่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่ได้มีมาจากซิตี้แม้แต่อย่างใดนั่นเองนะแต่อย่างไรก็ตามครับผมอีกหนึ่งคนที่ได้รายงานไปในข้างต้นข่าวแรกของแฮร์รี่เคนวันนี้แมตต์ลอนะครับผม เชื่อว่าดูซานวลาโควิชเนี่ยของฟิออเรนติน่านั้นได้รับการพิจารณาโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตามที่คาดกันไว้ครับผมเป้าหลักของแมนซิตี้ก็ยังเป็นแฮร์รี่เคนเป็นอันดับแรกที่เป็นเป้าหมายของซิตี้เช่นเคยนั่นเองนะแล้วก็แมตต์ลอก็ยังต้องบอกว่าเราต้องมารอดูกันว่าซิตี้นั้นจะมี panic buy เกิดขึ้นหรือเปล่าก็คือ หาตัวแทนแฮร์รี่เคนแบบว่าปุบปับฉับพลันนะอาจจะลงหวยมาออกที่ วลาโควิชก็อาจจะยังเป็นได้นี่เป็นความคิดเห็นของทางแมตต์ลอนะอาจจะยังสวนกระแสกับทางฟาบริซิโอโรมาโนที่บอกว่าซิตี้ไม่เคยสนใจซิตี้ไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับผม ก็ต้องมารอดูกันว่ามันมันมีความสนใจจริงๆไหม คำตอบที่แน่ชัดที่สุดก็คือ ถ้าพลาดเคนแล้วอยู่ดีๆซิตี้เซ็นวลาโควิชเข้ามาแสดงว่า มันมีความสนใจจากซิตี้จริงๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันอาจจะเป็น panic buy หรือเปล่าสำหรับซิตี้ในการคว้าวลาโฮวิกมานั่นเองนะส่วนตัวผมผมมองว่าซิตี้ ถ้าพลาดแฮร์รี่เคนผมว่าใจเย็นๆเพราะว่าถ้าไม่ซื้อกองหน้าเข้ามาซัมเมอร์นี้ ทีมเรามันยังค่อนข้างที่จะ เรียกว่า control เกมรุกของตัวเองได้มีตัวเลือกในเกมรุกยืดหยุ่นนะครับผมแล้วก็มีคนที่สามารถทดแทนในตำแหน่งเกมรุกค่อนข้างเยอะอาจจะไป ทุ่มอีกทีนึงเนี่ยช่วงซัมซัมเมอร์หน้าหรือว่าตลาดหน้าหนาวก็ได้นะที่มีข่าวกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเนื่องจากผมมองว่าวลาโควิกนั้น ซีซั่นที่แล้วยิงเยอะจริงนะ ยี่สิบเอ็ด ประตูในเกาโชซีเรียอาแต่ว่าเขาพิสูจน์ตัวเองยังน้อยกว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะเพราะว่าฮาแลนด์นั้นพิสูจน์ตัวเองแล้วในบุนเดสลีกามา หนึ่ง ฤดูกาลถึง สอง ฤดูกาลรวมไปถึงก็ มีการยิงประตูที่สม่ำเสมอนะครับผมดูจากค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่อนข้างจะพิสูจน์ตัวเองมากกว่า ดูซานวลาโควิกที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็น เรียกว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของฟิออเรนติน่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลเช่นกันนะผมแต่ว่าก็เพิ่งมายิงเยอะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะเพราะว่าฤดูกาลแรกที่เขาขึ้นมาเป็นตัวหลักเนี่ยยิงไปเพียงหกประตูเท่านั้นในการลงสนามให้กับฟิออเรนติน่าตลอดฤดูกาลแรกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของดูซานวลาโควิกล่าสุดนั่นเองนะต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แข้งของเราที่ จะเดินทางไป ร่วมรับใช้ชาติร่วมทีมชาติสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับก็เป็นในช่วงเดือนหน้านะก็เป็นรายของกาเบรียลเคซุสกับทางเอเดสันโมราเอสนะครับผมสองแข้งชาวบราซิลนะ โดยข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่อนุญาตนะผมให้ทั้งสองคนทั้งเอเดซอนแล้วก็ทางกาเบรียลเคซุสเนี่ยกลับไปเล่นทีมชาติให้กับทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนหน้าเนื่องจากกฎการกักตัวของโควิด สิบเก้า ในสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่า เดินทางไปบราซิลแล้วกลับมาอังกฤษเนี่ยต้องกักตัวนะผมเป็นเวลา สิบ วันนะครับผมในโรงแรมซึ่งจะทำให้ทั้งสองคนนี้นั้นไม่สามารถรับใช้สโมสรได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะก็เป็นเป็นสิทธิ์ของสโมสรแหละที่จะอนุญาตไม่อนุญาตให้นักเตะในสังกัดนั้นเดินทางเนื่องจาก มันมีเรื่องของโควิดเข้ามา แทรกนะครับผมทำให้ มันมีต้องกักตัวกักตัวแล้วก็มีผลกระทบกับสโมสรนั่นเองนะแต่ว่าในเนื้อข่าวยังเขียนเพิ่มเติมนะครับว่า อาจจะมีการยกเว้นให้ไปเล่นได้ถ้าหาก ทางทางประเทศอังกฤษนั้นหาวิธีการที่จะ ลดทอนหรือว่ายกเลิกการกักตัวให้กับนักเตะที่เดินทางไปรับใช้ชาติ ทางฝั่งของบราซิลเนี่ยสองรายนี้ได้นะก็คือกลับมาแล้วไม่ต้องกักตัวถ้าอังกฤษอนุญาตกลับมาแล้วไม่ต้องกักตัวเนี่ย ซิตี้อาจจะปล่อยเอเดสันกับทาง กาเบรียลเคซุสให้ไปเล่นทีมชาติได้นะครับผมในเดือนหน้านั่นเองแต่ตอนนี้ล่าสุดคือซิตี้ไม่ให้ไปนะครับผมเพราะว่ากลับมาแล้วต้องกักตัวและอาจจะต้องพลาดเกมพรีเมียร์ลีกหลายๆเกมสำคัญนั่นเองนะครับและตอนนี้กาเบรียลเคซุสยิ่งโชว์ฟอร์มดีนะแล้วก็เหมือนจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เราอีกด้วยนะก็เป๊ปอาจจะยังไม่อยากพลาดการใช้งานเขานั่นเองนะต่อมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับผมเป็นของ นักเตะเราเช่นกันก็คือไอเมริก ลาป็อกนั่นเองนะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ที่เขามีข่าวว่าเอออยากจะย้ายออกไป เล่น ให้กับสโมสรอื่นใช่ไหมก็มียูเวนตุสสนใจ อาจจะมีความสนใจมาจากเรอัลมาดริดด้วยนั่นเองนะโดยข่าวล่าสุดครับผมก็สโมสรนั้นอาจจะคิด เปลี่ยนใจอีกอย่างนึงอาจจะไม่อยากปล่อยลาป็อกออกไปหลังจากที่โชว์ฟอร์มผลงานเนี่ยได้อย่าง ยอดเยี่ยมร่วมกับรูเบน ดิอาสในนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นั่นเองนะรวมไปถึงดิอาสรวมไปถึงลาป็อกเองเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองด้วยนะเนื่องจากเขาเนี่ยได้รับ โอกาสในการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองนะในการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ในการพบกับนอริชซิตี้นะผมในช่วงต้นฤดูกาลเลยนั่นเองรวมไปถึงมีกระแสว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเลือกใช้งานเขายืนคู่กับรูเบน ดิอาสเป็นตัวจริงในเกมนัดหน้าที่เราจะพบกับอาร์เซนอลด้วยนะครับก็เขาอาจจะรู้สึกว่าเออ ได้รับโอกาสตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนาะแล้วก็น่าจะแล้วรวมไปถึงเขาโชว์ฟอร์มได้ดีเกมนัดที่แล้วก็ยิงได้หนึ่งประตูด้วยนะครับก็อาจจะทำให้เป๊ปเลือกใช้เขาในช่วงต้นฤดูกาลยาวๆไปก่อนเนื่องจากตอนนี้จอห์นสโตนยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยนะครับแล้วก็ ลาป็อกดันมาฟอร์มดีด้วยนะก็อาจจะได้เป็นตัวเลือกแรก เล่นคู่กับรูเบน ดิอาสไปก่อนนั่นเองนะครับรวมไปถึงในเนื้อข่าวยังได้บอกว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วในตลาดนักเตะ ไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่งที่เราจะเห็นไอมาริกลาป็อกย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยังยังต้องการที่จะขายนักเตะตัวหลักออกไปเพื่อจะระดมทุนเพิ่มเติมสำหรับการซื้อแฮร์รี่เคนเข้ามาในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมก็ส่วนตัวนะผมคิดว่าล่าสุดเนี่ยลาป็อกน่าจะไม่ย้ายแล้ว คนที่มีข่าวว่าจะย้ายอีกหนึ่งคนก็คือทางเบร์นาโดซินวาใช่ไหมแต่ผมเองเนี่ยในใจเองก็แอบคิดว่าเบร์นาโดก็ไม่ย้ายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า อ่ามันอย่างที่บอกไปอะครับทีมที่จะมาซื้อเขายังไม่มีเงินนะแต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าผมดูข่าวของฟาบริซิโอ โรมาโนใน Twitter ใช่ไหมมีข่าวว่าเชลซีอาจจะ พิจารณาซื้อซาอูล นิเกสมาจาก ทางแอตเลติโกมาดริดนะครับผมถ้าหาก เชลซีปิดดีลซาอูลจริงๆก่อนตลาดแล้วมันยังเหลือเวลานะ ผมคิดว่าไม่แน่นะ แอตเลติโกมาดริดอาจจะเอาเงินจากการขายซาอูลมาลงทุนเพื่อซื้อเบร์นาโดซินวาก็เป็นไปได้ถ้าหากดีลของซาอูลมันเดินเร็วมากๆแล้วอยู่ดีปิดดีลได้วันพรุ่งนี้หรือสองวัน วันวันสองวันนี้ปิดอยู่ดีปิดดีลได้เลยกับเชลซีเนี่ย ผมว่าไม่แน่นะ ผมว่าไม่แน่ว่าเบร์นาโดอาจจะย้ายนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าลาป็อกไม่ย้ายแล้วแต่ว่าเบร์นาโดเป็นคนหนึ่งเลยที่ตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับต้องรอดูต่อไปว่าเชลซีจะปิดดีลกับซาอูนิเกสได้ไหมถ้าปิดได้ไม่แน่ แอตมาดริดอาจจะมีเงินมาซื้อเบร์นาโดซินวาของเรานะครับผมปิดท้ายกันนะครับผมที่ข่าวของ ดาวรุ่งของเรามอร์แกนโรเจอร์ผมก็เคยได้นำเสนอแล้วว่าเขาอาจจะ ย้ายยืมตัวไปเล่นให้กับบอร์นมัธแล้วก็ official ออกมาแล้วเรียบร้อยครับผม ก็ทางมอร์แกนโรเจอร์ย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวนะครับผมให้กับสโมสรบอร์นมัธในแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับโดย เขาก่อนที่จะออกย้ายไปยืมตัวเนี่ยเขาก็ได้ต่อสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปด้วยถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะสำหรับมอร์แกนโรเจอร์นะครับแต่ว่าก็จะไปยืมตัวกับทางบอร์นมัธหนึ่งฤดูกาลจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับก็ขอให้โรเจอร์โชคดีครับผมแล้วก็พัฒนาฟอร์มการเล่นพัฒนา เรื่องของศักยภาพด้านต่างๆของตัวเองให้ถึง ขีดสูงสุดนะครับผมให้เตะตาเป๊ปกวาร์ดิโอลาให้เตะตาทีมงานนะจะได้กลับมาช่วยทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับผมที่ผมได้นำมาอัปเดตแล้วก็สรุปให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าแฟนๆ TCityzens ได้ฟังกันในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตะได้แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปไวๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเวลาผมลงคลิปจะได้ เด้งเตือนทันทีนะครับผมหรือว่าไลฟ์ก็ตามก็จะได้เด้งเตือนทันทีแล้วก็เข้ามาดูกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วตะต้องขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย